ชื่อเล่นชื่อเอกนะครับ ชื่อจริงสุทธิศักดิ์ หานิมิตกุลชัย เป็นลูกคนเดียว เรียนจบม.ปลายที่เตรียมอุดมศึกษานะครับ แล้วก็มาจบเกษตร คณะอุตสาหกรรมเกษตร แล้วก็จบโท มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี แล้วก็มาทำงานที่บริษัทร็อกเวิร์ดจำกัดมหาชน ทำงานเกี่ยวกับออฟฟิศเฟอร์นิเจอร์ หน้าที่จริงๆก็เป็นเจ้าหน้าที่จัดหางาน sourcing แล้วก็ purchasing
คือตัวเอื้องเองเนี่ยมีพี่น้องสองคน
And if there's somebody calling me on, she's the one.
คุณพ่อคุณแม่ก็ทำงานรับราชการเป็นคุณครูอยู่ที่จังหวัดสกลนคร ตั้งแต่อนุบาลจนถึงมัธยมเนี่ยเอื้องจะเรียนอยู่ที่โรงเรียนประจำจังหวัดที่สกลนครเลย จบจากมัธยมปุ๊บเอื้องก็มาเรียนที่เกษตรศาสตร์ จบปริญญาตรีบัญชีบัณฑิตที่เกษตร แล้วก็จบปริญญาโท MBA ที่เกษตรเลยค่ะ ตอนนี้เอื้องทำงานเป็นอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตสกลนคร สอนวิชาบัญชี คณะศิลปศาสตร์และวิทยาการจัดการค่ะ
You never fail to see me through. That's the love I found.
พบกับพี่เอกครั้งแรกที่คณะมนุษยศาสตร์ค่ะในโครงการสอนเสริมภาษาตอนเย็น
ประโยคแรกที่ได้พูดกันเนี่ยน่าจะเป็นเหมือนกับคำทักทายที่อาจารย์ ให้ทักกันทั่วไปในภาษาอังกฤษก็คือ Hello how are you what's your name
เจอกันครั้งแรกพี่เขาออกมาในแนวของนักกีฬามาก คือเสื้อหลุดลุ่ยแล้วก็เหมือนเพิ่งไปเล่นบาสมาหมาดๆเลย แต่นั่นคือความประทับใจมาก เพราะเอื้องชอบผู้ชายที่ดูแนวนักกีฬาดูสปอร์ตดี แล้วพอได้คุยกันเนี่ยพี่เขาก็จะเฮฮามาก เรามีความรู้สึกว่าเอ้ยคล้ายๆเราเลยนะ เพราะว่าเราก็เป็นคนชอบอะไรที่เฮฮาอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราก็เห็นแล้วว่าเอ้ยน้องคนนี้ก็ร่าเริงดีนะเฮฮาเราไม่เคยเจอแบบผู้หญิงที่แบบคุยเก่งขนาดนี้มาก่อนอะไรเงี้ย
มันเหมือนความบังเอิญที่เราลงคอร์สเดียวกัน เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเขาเปิดให้ลงหลายคอร์สมากเลยค่ะ แล้วโดยเฉพาะคอร์ส conversation เองเนี่ยก็มีอยู่ประมาณ 3-4 ห้อง เป็นการจัด random แล้วมาเจอกัน
ตอนจบคอร์สเนี่ยเรามีแลกเบอร์กันไว้ แล้วก็มีโทรคุยกันในช่วงที่จบคอร์สแล้วซึ่งตอนนั้นมันจะอยู่ในช่วงของการสอบปลายภาค
ค่ะแล้วด้วยความที่ว่าในคอร์ส conversation นี่มันสนุกมากเลยนะคะ ก็โทรไปหาทุกคนในแก๊ง แล้วช่วงนั้นเป็นช่วงใกล้สอบ ก็จะไม่มีคุยกับเรานาน ไม่มีใครคุยกับเรานาน มีพี่คนนี้แหละคุยกับเรานานมาก เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเขาช่างให้เวลาเราเยอะเหลือเกินค่ะ นั่นก็คือเป็นจุดที่ว่าเราเนี่ยจะเริ่มที่จะสานสัมพันธ์กันแล้ว แต่ก็ยังคงเป็นลักษณะของพี่น้องอยู่
ก็ไม่ได้คิดอะไรนะ คือคุยกันก็เหมือนกับรุ่นน้องคุยกับรุ่นพี่ธรรมดา พอคุยคุยไปก็เริ่มรู้สึกน้องคนนี้น่ารักดี แล้วก็แอบชอบน้องเขามานิดๆละหลังจากนั้นเนี่ยพอ พอเรียนจบผมก็ไปเรียนที่นิวซีแลนด์3 เดือนซึ่งในขณะนั้นเองเอื้องก็ได้ทุนไปดูงานที่อเมริกาประมาณเดือนหนึ่งซึ่งตอนนั้นก็อาศัยโทรศัพท์ข้ามทวีปเอา
พี่เขาจะโทรหาตลอดเวลาเลยแทบจะทุกวัน
คือช่วงที่ก่อนจะไปเนี่ยมันเหมือนกับ เรายังไม่ได้เริ่มคบกันจริงจังมากแต่ว่าเราก็เป็นห่วงเขาเราก็อยากโทรไปคุยกับเขาเอ้ยเป็นยังไงบ้างไปอยู่ที่อเมริกา
ตอนช่วงที่กลับมาจากนิวซีแลนด์ค่ะเป็นช่วงวันเกิดเอื้องพอดีเป๊ะเลย
วันที่25 มิถุนาปี 44
เขาเอาสร้อยมาให้เส้นหนึ่งแล้วเขาก็บอกว่าอันเนี้ยเป็นของที่ระลึกนะจากของนิวซีแลนด์แล้วก็บอกว่าตรงเนี้ยจะเป็นสัญญาว่าเดี๋ยวเราจะคบกัน
เราตกลงเป็นแฟนกันจริงจังนะ
I wanna dance with you to every single song. Walking next to you a million miles can't be too long. We belong together and you know it must be true. Because you wanna be with me and I wanna be with you.
หลังจากที่คบกันไปได้3 ปี ตัวเอื้องเองเนี่ยก็ต้องไป เป็นอาจารย์ที่ม.เกษตรที่จังหวัดสกลนครค่ะซึ่งตอนนั้นเองเนี่ยในวันแรกที่เราจะต้องเดินทางไปที่สกลนครเนี่ยเรามีความรู้สึกว่า ใจหายยังไม่อยากจากกันเลยเพราะว่าเจอกันทุกวันพอได้จากกันจริงๆเนี่ย โทรคุยกันนี่ร้องไห้เลยว่า แล้วเราจะอยู่กันยังไงเนี่ยห่างกันขนาดนี้ค่ะเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรพี่ไว้ใจ ค่ะแต่เราไม่ไว้ใจ <laughs> ไม่ไว้ใจตัวเองแล้วก็มันไม่ไว้ใจหลายๆเรื่องอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าถ้าเกิด ทำงานไปอาจจะไม่มีเวลาว่างแล้วความใส่ใจอาจจะน้อยลง
8 ปีที่ผ่านมา ก็ขอบอกอีกครั้งหนึ่งว่าระยะทางหรืออะไรก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคก็จะบอกว่าพี่ก็จะซื่อสัตย์กับเอื้องเหมือนกัน เช่นเดียวกันและตลอดไป
กลายเป็นว่ายิ่ง รักกันมากขึ้น
ก็อยากจะบอกเอื้องอีกเหมือนกันว่าพี่เอกรักน้องเอื้องมากๆ
Something has to make you run. I don't know why I didn't come. I feel as empty as a drum. I don't know why I didn't come.
ตอนขอแต่งงานเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่เพราะว่าคือพยายามเตรียมแผนแต่พยายามจะเซอร์ไพรส์เขา แล้ว มันก็มีผิดแผนนิดหน่อย
วันนั้นเป็นวันที่ เอื้องพาลูกศิษย์มารับปริญญาวันที่พี่เขามาเนี่ยลูกศิษย์ก็ถามคือเหมือนกอดคอกันเตรียมจะบูมแต่กลายเป็นคำพูดที่ว่าเมื่อไหร่จะขออาจารย์เอื้องแต่งงานซึ่งเสียงดังมากพี่เขาก็บอกเดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหน้าวันนี้แหละวันนี้แหละเราก็เริ่มมีความรู้สึกแล้วเอ๊ะวันนี้มีอะไรหรือเปล่าจนกระทั่งพอเราแยกตัวจากลูกศิษย์นะคะก็ไปถ่ายรูปกับเพื่อนเพราะว่าเพื่อนรับปริญญาในวันเดียวกันด้วย
วันนั้นเองเนี่ยทางเอื้องเองเขาก็คือเพื่อนๆเก่าเขาเนี่ยก็มาเพราะมีเพื่อนรับปริญญาโท
ตอนนั้นเพื่อนก็บอกว่าเดี๋ยวเย็นนี้เราไปฉลองกัน เราก็หันไปบอกพี่เขาเลยว่านานๆทีเจอเพื่อนนะขอไปกับเพื่อนนะ
เราบอกไม่ได้วันนี้แล้วไงเรา คุณต้องไปกับเราเอื้องต้องไปกับพี่เท่านั้น
เพื่อนนี่ถึงขั้นบอกว่าถ้าแกไม่ไปกับฉันเนี่ยเราตัดเพื่อนกันเลยนะพี่เขาก็บอกว่าตัดก็ตัด <laughs> เอื้องต้องไปกับพี่วันนี้
พอทุกอย่างเตรียมไว้แล้วจองร้านอาหารไว้แล้ว
ออกไปจากหน้ามอไม่ทันไรค่ะบอกว่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอพี่ทำธุระก่อน แล้วก็กลับมาพร้อมกับช่อดอกไม้ เราก็เอ๊ะมีอะไรหรือเปล่าวันนี้ดูเซอร์ไพรส์ดีจังเลยนะแต่ว่าร้านอาหารโรแมนติกมากเลยริมแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็มีเทียนก็เหมือนกับทานข้าวใต้แสงเทียนค่ะ
คือตอนที่ขอเนี่ยก็ค่อนข้างตื่นเต้นนะ เพราะว่า คือร้านมันก็มีเพลงดังอะไรเงี้ยเราก็พยายามหยิบแหวนมาหลายทีแล้วก็คือสรุปแล้วคือกินข้าวกันจนเสร็จ แล้วก็เดินออกไปหน้านอกร้านนิดหนึ่งซึ่งตรง หน้าร้านเนี่ยจะมีบริเวณกว้างๆ
เสร็จแล้วพอทานข้าวอิ่มเขาก็ หยิบดอกไม้มาอีกทีหนึ่งพร้อมกับกล่องแหวนเล็กๆ
แล้วเราก็ หยิบแหวนมาให้แล้วก็ขอแต่งงานก็คุกเข่าลงไป
ค่ะแล้วก็บอกว่า แต่งงานกับพี่นะครับ เราหัวเราะใหญ่เลย <laughs> ก็คือเราว่าแล้วว่าแล้วเขาก็เลยบอกดูสิไม่โรแมนติกเลย
เขาก็ยิ้มยิ้มแล้วก็โอเคอะไรอย่างงี้
ก็ดีใจน้ำตาซึมเลยวันนั้น
ที่รักเขาเนี่ย เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีน้ำใจ แล้วก็เป็นคนที่ใส่ใจ กับความรู้สึกของคนรอบๆข้างเขาที่เขารักเนี่ยมากๆดูแลเราดีเข้าใจเราที่เคยคุยกับเขามาตลอดก็คือเขาเชื่อมั่นในตัวเราตลอดระยะเวลาที่5 ปีที่เราอยู่ห่างกันนานๆจะเจอกันทีนึง
เอื้องรักผู้ชายคนนี้ ตั้งแต่ตอนที่เริ่มคบกันวันแรกเลยค่ะเพราะว่าเขา เป็นคนที่อ่อนโยนเป็นคนที่ ให้ความอบอุ่นได้ตลอดเวลาเอื้องประทับใจพี่เอกมากที่สุดก็คือตอนที่คุณพ่อเอื้องป่วยหนักมากค่ะก็คือเขาจะโทรศัพท์มาให้กำลังใจแล้วก็ มาหาเอื้องด้วยตัวเขาเองเลย แล้วก็ จะคอยอยู่ข้างเอื้องตลอดเวลา ถึงแม้ตอนนั้นเอื้องจะเสียกำลังใจไปเยอะแต่พอมีพี่เขาอยู่ข้างๆก็มีความรู้สึกว่า เราจะต้องดูแลครอบครัวเราต่อไป
เพราะเรารู้ว่าตอนนั้นเนี่ยกำลังใจเขาต้องเสียไปเยอะๆเราก็คิดว่า มันน่าจะเป็นช่วงจังหวะที่เราน่าจะต้องไปดูแลเขาแล้วก็ให้กำลังใจเขามากๆ
ระยะทางที่เราอยู่ห่างกันมาตลอดระยะเวลา 5 ปีเอื้องไม่เคยคิดว่ามันเป็นปัญหาเลยค่ะมันกลับยิ่งทำให้เราเหมือนกับอยู่ใกล้กันมากกว่าเข้าใจกันมากขึ้น
เราสองคนคิดว่าเราเชื่อใจกันแล้วก็มั่นใจในความรักของเราทั้งคู่
ว่าคนคนนี้แหละก็คือคนที่เราจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันในอนาคต
ก็จึง มีวันนี้ที่เราจะได้ อยู่ด้วยกัน
ถ้าพูดถึงความกลัวว่าแต่งงานเราจะต้องห่างกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีกลัวบ้างแต่ว่าเราก็เคยอยู่ห่างกันมาแล้วเราเชื่อว่า ความไว้ใจแล้วก็ ความผูกพันที่เรามีมันน่าจะยิ่งทำให้เราแน่นแฟ้นกันมากขึ้นมากกว่าการที่จะได้อยู่ใกล้กันซะอีก
พี่ก็มั่นใจว่าจะดูแลเอื้องไป ได้ตลอด
All I wanna do is find a way back into love. I can't make it through without a way back into love. Oh.
I've been watching, but the stars refuse to shine. I've been searching, but I just don't see the signs. I know that it's out there. There's gotta be something for my soul somewhere.